เนื้อโลเท่าไหร่เอ่ย
ร้อย
กิโลนึง ครับ ลาบก้อยเนาะ ขาย
ตีสี่แล้ว
ตีสี่แล้วบ่โอ้ ปิดกะ เที่ยงเที่ยงหมดแล้วเนาะ
จักหน่อยนี่แหละค่ะประมาณ
จังหน่อย บ่
เก้าโมงสิบโมงเพราะว่าเนื้อลาบมันก็อยากเบิดแล้ว
อ๋อ
มาผัดผู้ใดก็ถามหาแต่เนื้อลาบเนื้อลาบมันบ่มีจั่งซี้นะ
<laughs>
อ่า ให้นะคะ
จ้ะแถมให้อีกโอ้ขอบคุณหลายๆ
มา
เพียสด
อ่าถามหาแต่เนื้อลาบคันเราบ่มีเนื้อลาบเขาเจ้าก็บ่ค่อยเอาจั่งซี้
อืม ไปเลยขายมึงเดียวมึงเดียวหรือว่าไปขายมึงอื่นอีก
ก็ขายอยู่นี่ค่ะ
เดียวเลย บ้านไหนเจ้า
อยู่ไทรย้อยค่ะ
ไม่ย่อยอืม
สามร้อยค่ะ
โอ้ได้เนื้อซอยจุนะฮะ หนึ่งร้อย หนึ่งเอ้ยหนึ่งกิโลไหม
ค่ะ
ขอบคุณครับ ได้หนึ่งกิโลนะทุกคนนี่ เป็นเนื้อซอยจุเนาะก็ลูกพี่นะฮะก็ผู้เฒ่าผู้แก่ ไอ้ก้าวเนาะเราชอบทานกันนะฮะ อึ๊บเดี๋ยวผมก็อู้ พรุงพรังเลยทีเดียวเชียวนะฮะทุกท่าน อึ๊บ โอเคนะฮะ ได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะทุกคนโน่นนะเป็นเพิงนะครับริมทาง คือทางเนี้ยเขาจะขาย ขายเนื้อสดกันนะฮะทุกท่านขายเนื้อสดชนิดที่ว่าแบบวันต่อวันเนาะ นะฮะคนก็เลยนิยมมาซื้อตรงนี้นะครับ ในตลาดอาจจะ ไม่มีหรือยังไงไม่แน่ใจนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมมาซื้อกันตรงนี้ก็เลยนะครับมาซื้อกันตรงนี้เนาะ ราคากิโลนึงก็สามร้อยบาทนะฮะทุกคน เนื้อกิโลละสามร้อยเนาะนะครับ ส่วนหมูเมื่อกี้กิโลละเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะก็ชั่งให้ นะฮะไม่ได้ถามด้วย <laughs> นะวันนี้ก็สรุปแล้วนะฮะเราก็ผมก็ได้ทั้ง โอ้มืดนะอาจจะมืดนะฮะทุกคนอ่ะดูข้างทางไปนะ ผมก็ได้อ่าเนื้อได้เนื้อหมูเนาะมีหน้ากงหน้ากากนะครับมีเครื่องในแล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีลิ้นหมูนะครับสำหรับเอาไปปิ้งย่างนะครับพาทีมงานนะครับทานกันแล้วก็ได้เนื้อซอยจุนะครับนะหนึ่งกิโลนะฮะ แล้วก็เป็นผักเนาะนะครับผักที่อยู่ในตลาดสดนะฮะทุกคน ก็นี่ฮะห้อยกันนะครับหน้ารถนี่แหละนะฮะ อืมไก่ย่างวิเชียร มีทุกที่นะฮะไก่ย่างวิเชียรเนาะนะครับ เหมือนลาบยโสเลยนะครับ มีอยู่ทุกที่เลยอ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอนะครับ เดินทางนะครับ กลับไป อันนี้ก็ยัง อ่าไม่แน่ใจนะว่าจะยังขาดเหลืออะไรหรือเปล่าเนาะนะครับเบื้องต้นผมก็มาตามนี้ก่อนนะตามที่นะครับ ได้รับนะภารกิจมานะครับ จากนะแม่บ้านนะว่าจะซื้ออะไรยังไงเนาะ อุ๊บ ของร่วง อุ๊บ คอ อุ๊ยอะไรร่วง แก๊กเลย อะไรร่วงของผม แก๊กคืออะไรเมื่อกี้ตกแป๊กเลย เดี๋ยวนะครับ มันคืออะไร ร่วงแก๊กเลย ช่วงไหนเอ่ย โอ้ ขากล้อง ขากล้องหัก ก็เลยร่วงอ๋อ โอเค ได้แล้วฮะทุกคน แดดก็เริ่มขึ้นแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะสักหกโมง นิดๆแล้วนะฮะทุกท่านนะ เร็วมากเลย ไม่รู้จะทำกับพงกับข้าวอะไรทัน กันหรือเปล่าเนาะ นะ ว่าจะไปตั้งแต่เมื่อวานก็ตลาดก็ นะครับโน่นนี่นั่นนะฮะก็เลยไม่ได้ไปซะนะฮะ เย็นมืดซับเร็วเลยนะครับเมื่อวาน อ่ะเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางกลับแล้วนะทุกท่านเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ